สวัสดีครับ โอเค วันนี้จะมาแนะนำตัวตัวละครที่ชื่อ Tanono นะครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายภูวนนท์นินระพัสกุลครับ ชื่อเล่นชื่อ Tanono อยู่ อายุ10 ปีนะครับไม่ก็10 ขวบ อยู่ โรงเรียนศรีสว่างวงศ์ชั้นประถมศึกษาปีที่5/3นะครับ อายุน้อยอยู่เลย เรียนก่อนเกณฑ์นะซะด้วย แล้วก็ อยู่อำเภอ หาดใหญ่จังหวัดสงขลาตำบล หาดใหญ่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากอธิบายนะ ที่โรงเรียนก็บ้าบ้าบอบอบาดแล้วนิดหน่อย แต่ไม่ถึงขนาดมากนะชอบแกล้งคนที่โรงเรียน โอเค ถ้าอยากเจอเพจใหม่ก็ลงที่จอคอมด้านล่างนี้นะ จะเขียนส่งเพิ่มไปให้ เนี่ยมีเบอร์โทรแล้ว เนี่ยด้านล่างอะไรเนี่ย เวลาว่างก็ เล่นกีตาร์ของมันอยากเห็นไหมผมจะพาไปดู คุณอยากรู้สิ ถ้าวันนี้อาจจะไม่ว่างเท่าไหร่ ก็ลงให้นั่นได้เลย ผมจะโชว์ให้ แง่ ฮอน ฮัสสิกสิ ฮัสสิวันนี้เราเป็นโป่งอะไรก็ไม่ใช่ดิ แล้วผมก็ มีกอสด้วยเล่นกีตาร์ เล่นคีย์บอร์ดก็อาจจะเป็นมากนะ ว่ายน้ำตีแบดแล้วก็มาหา โอเค แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดด้วย เอาละครับผมแค่จบมา แค่นี้ครับขอบคุณครับถ้าอยากจะดูต่อขอในเว็บมาผมครับ ครับ